สวัสดี วันอังคารก็น่าจะเป็นสีชมพูนะครับวันนี้มีดอกของ พวงชมพูมาให้ชมกันนะครับ ดอกพวงชมพูนี่นะครับ ภาษาอังกฤษชื่อว่า Mexican Creeper นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยเอาพวงชมพูสีขาวมาให้ดูกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะครับ ถิ่นฐานเดิมมาจาก เม็กซิโกหรือเม็กซิกันนะฮะ นี่ครับ ดอกก็จะเป็นดอกสีชมพูมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับนะฮะ เป็นเถา ครับ ก็จะมีดอก ถ้ามีดอกเยอะๆ ก็จะสวยมากครับนี่ฮะ พวงชมพูครับนะฮะ ให้ดูอันนี้ เลื้อยขึ้นมาบนเรือนโฮย่านะครับต้องปีน บันไดขึ้นมาถ่ายให้ดู จริงๆข้างล่างก็มีแต่ว่าดอก ยังไม่บานนะฮะ อันนี้บานจนติดเมล็ดแล้วครับนี่ฮะ มาดูนะครับอันนี้เป็น ให้ดูว่ามีดอกนะฮะ มีดอก แล้วก็เวลาที่เขาติดเมล็ดนะฮะและติดฝักนี่ฮะอันนี้คือฝักของเขาครับนี่ฮะ มีฝักนะครับ ฝักก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในนะครับ เราสามารถจะเอา เม็ดมาเพาะได้แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเพาะหรอกฮะจริงๆแล้ว ถึงเวลาแล้วมันก็ขึ้นทั่วไปนะฮะ จะให้ดูเม็ดที่แก่แล้วนะฮะ อ้าว อันนี้คือฝักหรือเม็ด ที่แก่แล้วนะครับ ข้างในมันก็จะมีเม็ด เอาไปเพาะได้นะครับนะฮะ มาดูใบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับของ เจ้าต้น Mexican Creeper หรือว่าพวงชมพูเนี่ยนะครับนี่ฮะ อันนี้คือลูกมันนะฮะหรือคือฝัก ที่ยังไม่แก่อันนี้คือใบครับใบชัดๆครับ แล้วก็ อันนี้คือดอกที่บาน ครับ อันนี้คือพวงชมพู Mexican Creeper ครับ ไม้นำเข้าจาก เมืองนอก มาอยู่เมืองไทยนานมากแล้วนะครับนี่ฮะ เราจะได้รู้จักว่าไม้บ้านเราบางทีเราเห็นมานานแล้วแต่ไม่ใช่ไม้ถิ่นเดิมของบ้านเรา พวงชมพูก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ